มาเบิ่งพ่อใหญ่หัวล้านนะครับผม มื้อวานนี่ถืกเลขเจ้ามือเลขโทรมาบอกว่าให้ไปเอาเงินว่าซั่นว่า โอ้ย บาดนี้ถีบจักรยานบักอย่างเร็วเลยไปเอาเงินว่าซั่นว่า ว่าไปเอาเงินเนี่ยไวคัก ว่าไปใช้หนี้เนี่ย โอ้ย จักหลบอยู่ไส เอา พอมาฮอดร้านแล้วก็เพื่อมันได้เงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุยกันจักหน่อยนะครับ ก็สิแวะไปซื้อหมูเลยว่า เอา ไปซื้อกระดูกหมูมานะครับผม ได้กระดูกหมูอันหนึ่งนะครับผม พร้อมด้วยผักขมนะครับผม แล้วก็ผักตบชวาเพิ่นว่า เดี๋ยวมาแกงใส่กันกับดูกหมูเพิ่นว่า โอ้ย แล้วกันว่า มันว่าฮากผักขมนี่ก็อย่างคักเลย ฮากผักขมนี่ เนี่ย โอ้ย ส่ำโสมเกาหลีหรือว่าฮากบักฮุ่งเจ๊กหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ต้มเข้าไปมันสินั่งอยู่เนี่ย กินเบิดอันตี้เนี่ย โอ้ย ยังบ่มีเมียบาดนี้ ยังถืกเลขบาดนี้ จังคักบาดนี้ เอ้ย สิไปเลาะทางไหนบุมื้อแลง เอา บาดนี้แล้วก็นำกระดูกหมูแล้วครับผม เอาไปจี่นะครับผม แล้วก็ตามด้วยผงนัวสูตรพิเศษของเรา แล้วจี่ใส่กับฮากผักขม แล้วก็ โอ้ย กินเบิดอันตี้ ไว้ บ่มีหม่องอยู่คักๆ นะ เทิงบาดนี้เทิงมากินอันนี้อีกบาดนี้ ผักตบชวานี่อีก เอาใส่กันลงไปบาดนี้ ไว้ คูณแปด ข้อยว่านั่น เอาบัดที่นี่นะครับผม เราก็จะมาต้มผักตบชวานะครับ หลังจากที่ต้มผักขมใส่หมูแล้วนะครับผม ฮากผักขมเนี่ย โอ้ อย่างคักเลยเด้นั่นน่ะ โสมเกาหลีคักๆ เลยเนี่ย ปึงปังอย่างคักเลยเด้น่ะ เอา บัดทีนี้เราก็สิมาบีบผักตบชวาลงไปต้มอีกนะครับผม เอาต้มใส่กันนะครับผม หลังจากที่ต้มอันผักขมแล้วก็จะมาต้มผักตบชวา ว่าซั่นว่า ใส่ปลาแดกบองของเราล่ะ กินกับปลาแดกบองเราล่ะ โอ้ย จังสิว่าติ เอา บัดทีนี้นะครับผม เอาตักออกมานี่ พอลวกๆ เนี่ยพี่น้อง เอาแล้วก็มาจี่บักพริกนะครับผม จี่บักพริกให้มันแห้งใส่กับขี้เถ้านั่นล่ะ โอ้ คือสิหอมดีเนาะ เอา บัดนี้ก็มาใส่ผงนะครับผม เอา หยิบบักพริกมาใส่ผง บ่คั่วออกเด้ บ่คั่วออกเด้ ขี้เถ้าใส่ไปนำกันไปเลยนะครับผม สูตรเรานะครับผม เอา บัดทีนี้นะครับผม แล้วก็กินกับผักตบชวานะครับ กับพริกดองนะครับผม นี่ครับผม พริกดองสูตรเรา แล้วดองสูตรนี้ไว้ กำลังสิบรรจุขวดขายว่าซั่นไป เอา บัดทีนี้นะครับผม เราก็สิทำการกินนี่นะครับผม โอ้ย บาดนี้ฮากแรกฮากสองนี่บ่ปานใดแล้ว ฮากสามฮากสี่นี่ติ ข้อยย้านเจ้าบ่มีหม่องอยู่อยู่มื้อแลง เมียก็ยังบ่มีบาดนี้ เอา บ่เป็นหยัง จักรยานมีอยู่เนี่ย บ่มีรถมอไซค์ ถีบจักรยานไปก็ได้ล่ะ คาราโอเกะอยู่ใกล้ๆ หนึ่งว่าซั่นว่า ว้าย ได้การได้แล้วนะ กินกับอันนี้นะครับผม เอา บัดทีนี้นะครับผม เราก็จะมากินผักตบชวาใส่กันพุ้นเด้บัดนี้ แกงผักตบชวากับอันแกงฮากผักขมบัดนี้ บาย เข้ากันดีคักตะนายบัดนี้ สมมุติว่าหมู่มาติเสี่ยงไว้นี่ ย้านหมู่ได้กินนำจั่งซี้นะ อยากปึงปังอยู่ผู้เดียว โอ้ย อยากให้หมู่ปึงปังนำ มันสิอยู่ยากว่าซั่นไป คันว่าไปคาราโอเกะนี่เว้ย เสียแต่ผู้เดียวว่าซั่นว่า หมู่ไปนี่ว่าแต่เมานี่หัวสักนอนอย่างเดียวนะครับผม พอไปบอกเสียเงินนี่ปวดเยี่ยวปวดขี้เพิ่นว่า ว้าย ผู้ใดสิให้ไปนำว่าซั่นว่า ข้อยก็ไปผู้เดียวซะแล้วเนาะ